แล้วบอกอีเดียน
โอ้โห โอ้โห สำรวจทุกตรงเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สำรวจทุกตรงเลย
ไหลแห้งอย่าใบค่อย นั่น มันอยากเรียกของเจ้าไหนนั่น
สำรวจทุกตรง
น้องตะวันปั่นยิ้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตะวันมาทำอะไรลูก
แกนได้น่ะ
มาเลี้ยงวัวนะ โอ้โห โอ้โห จิ้มเลย นี่ตัวใหญ่มันชอบ ตัวเล็กมันไปแล้ว น้องตะวันชอบตัวเล็ก <laughs> น้องตะวันชอบตัวเล็กนะ น้องตะวันจะชอบไปเล่นกับตัวเล็ก อือฮึ อือฮึ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มาหาน้องตะวันแล้วลูก เฮ้ย เฮ้ย สนุกไหม เลี้ยงวัวแบบใกล้ชิดเลยนะ โอ้โห โอ้โห ตะวันมาเลี้ยงวัวแบบใกล้ชิดเลย โอ้ อันนี้สีนี้ของตะวันตัวไหนเนี่ย ตัวแดงๆน้อยๆเนี่ยเหรอ
ไหนเอาอ้อยไปบ่
โอ้ ตัวนี้มันน่ารักเพื่อนๆ มันให้น้องตะวันจับด้วย
อ้อยเนี่ยบ่
โอ้ ขนมันนุ่มเหรอ โอ้ มันให้ตะวันจับเลยเนาะ <laughs> มันน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ มันไม่ดื้อเลยน้องตะวัน มันให้น้องตะวันจับเลย ดูดิค่ะ โอ้โห โอ้ โห มันก็สวย ตัวเล็ก
แต่ว่า
นี่เห็นไหมมันกินของแม่จ๋าเนี่ย อะ โอ้ น้องตะวันชอบใหญ่เลยค่ะ
ได้
โอ้โห โอ้โห สำรวจทุกตรงเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สำรวจทุกตรงเลย สำรวจทุกตรงเลย น้องตะวันไม่กลัวโบ้เลย เดี๋ยววันนี้น้องตะวันขออนุญาตไปเลี้ยงโบ้ก่อนนะ บ๊ายบาย ตะวันจะพาโบ้กลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ ตะวันพาโบ้กลับบ้านแล้วเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ตะวันเยี่ยมมาเลย พาโบกลับบ้านแล้ว
In the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.